นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของบริษัท Renny คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตู้ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราเป็นตลาดกลางนะครับ ให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันนะฮะ โดยผู้ขายนะครับจะนำลอตเตอรี่มาสแกนผ่านระบบที่ตู้นะครับ เพื่อนำมาฝากขายนะครับ ให้ผู้บริโภคที่ต้องการตัวเลขลอตเตอรี่เข้ามาซื้อผ่านที่ตู้นะครับ สามารถเลือกตัวเลขที่เราต้องการได้นะครับ เพียงแค่กดตัวเลขเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขที่เราต้องการนะครับ หรือหากตัวเลขที่เราต้องการไม่มีก็จะขึ้นตัวเลขใกล้เคียงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเลือกที่แผงให้ตาลายนะครับ ว่ามีเลขนี้ไหมมีเลขนี้ไหม อันนี้เรากดปุ๊บเราทราบได้ทันทีนะครับ ว่ามีตัวเลขตามที่เราต้องการไหม สำหรับเจ้าของตู้นะครับจะมีรายได้จากการซื้อลอตเตอรี่นะครับทุกๆใบนะครับใบละสามบาทโดยที่ท่านไม่ต้องสต็อกลอตเตอรี่นะครับและสามารถขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ต้องเฝ้านะครับไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่มาขายนะครับมันเป็นออนไลน์นะครับโดยที่เราเป็นตลาดกลางให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันนะครับผม แล้วมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ถูกรางวัลที่ตู้ Renny นะครับหากถูกรางวัลนะครับเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยจะนำลอตเตอรี่ของท่านนะฮะไปขึ้นรางวัลให้แล้วก็โอนผ่านเข้าบัญชีท่านโดยตรงนะครับโดยที่ไม่หักภาษีแม้แต่บาทเดียวครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการซื้อลอตเตอรี่ผ่านที่ตู้นะครับครับกดเข้าไปนะครับห้ามบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับเราก็กดตกลงนะครับผมเลือกเลขท้ายสองตัวนะครับเป็นเลขที่ชอบนะครับสองสี่แล้วกันนะครับเป็นการบอกใบ้ให้เลยนะครับนี่นะฮะก็จะขึ้น สองแปดแปด หกสองสี่ นะครับ สามศูนย์ศูนย์ หกสองสี่ ก็จะมีเลขให้เลือกนะครับผมเลือก สองแปดแปด หกสองสี่ นะครับก็กดหมายเลขโทรศัพท์นะครับกดหมายเลขบัตรประชาชนครับครับตกลงนะครับหลังจากนั้นนะฮะจะมีรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันนะครับมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใส่ไปนะครับฝากเก็บไว้ที่บริษัทนะครับของเราหวยจะอยู่ที่ตู้เซฟที่บริษัทนะครับค่าฝากเก็บ ยี่สิบบาทนะครับลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทนะครับค่าฝากเก็บ ยี่สิบบาทนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็ใส่เงินไป หนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ซื้อสำเร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาทันทีเลยนะครับถูกรางวัลกรุณาติดต่อนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด แปด หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ขึ้นรางวัลได้หลังจากถูกลอตเตอรี่ได้ทันทีครับ
ทีเดียวจบ